องสาม
การให้การศึกษา
มาครับตำรวจท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านรุ่งเรือง
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ที่หวานะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความ
เกี่ยวนะ ให้ศึกษาว่า
ที่วันนี้นักศึกษาจาก
สิ่งนี้นะคือยาเสพติด
คณะเทคโนเอ่อคณะวิทยาการจัดการ
อ่า มันไม่ดีต่อสุขภาพ
นะครับได้มาจัด กิจกรรมในโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดให้กับน้องๆในวันนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้ายังไม่ ทราบเรื่องยาเสพติด การศึกษา การศึกษาเรื่องยาเสพติด จะได้ผลมากที่สุด นะอย่าง ทุกวันนี้ก็โครงการของตำรวจก็คือโครงการ
มีอะไรอยากจะฝากถึงเยาวชนไทย
ครูตำรวจแดนนะครับ เป็นโครงการที่ได้ผลมากที่สุดนะ
ถ้ามีโอกาส ได้กระจาย
ก็ให้ตำรวจในเครื่องแบบมาแต่งแต่งเครื่องแบบมาสอนนักเรียนนะครับ
มามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ทางมหาวิทยาลัยก็ดี
ก็จะมี ข้อแย้งนิดหนึ่ง ว่าตำรวจ ที่ผ่านการอบรมครูตำรวจแดมา แล้ว ย้ายกันไปย้ายกันมาแล้วก็บอกว่าโรงเรียน ครูไม่พอสอนบ้าง โรงเรียนบางโรงเรียนไม่ได้รับการ สอนบ้างนะ อาชีพอื่นเขาก็อยาก